กลายเป็นประเด็นร้อนแรงมากๆเลยนะคะ หลังจากที่นายศรีสุวรรณจรรยา เลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย โพสต์ข้อความใน Facebook กรณีที่โน้ตอุดมจัดงานเดี่ยว 13 และมีการพูดถึงสถานการณ์การเมืองโดยบอกว่าโน้ตเดี่ยว 13 ให้ท้ายม็อบเกล่าร่วงหรืออย่างไร ผู้เอามันเอาฮาไร้เหตุผล และให้ข้อมูลอันเป็นเท็จต่อสาธารณชน เดี๋ยวเจอกัน ล่าสุดนะคะ คุณสรยุทธ สุทัศนจินดา ผู้ประกาศข่าวชื่อดังโพสต์ภาพข้อความของนายศรีสุวรรณลงในแฟนเพจ พร้อมเขียนข้อความประกอบภาพว่าตรงไหน ท่ามกลางเหล่าชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างมากมายนะคะ ก็ต้องมารอดูว่าหลังจากนี้จะมีอะไรมาอัปเดตให้แฟนๆได้รู้กันนะคะ ถ้ามีอะไรคืบหน้า เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้แฟนๆได้รู้กันนะคะ